ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอกู่แก้ว ขอรายงานผลการดำเนินงาน ประจำเดือนพฤษภาคม พศ 2568 ภายใต้การบริหารงานโดย นางในประพรวงศาทองอนันต์ ผอ.สกร.ระดับอำเภอกู่แก้ว ในวันที่ 16 พฤษภาคม 2568 นางในประพรวงศาทองอนันต์ ผอ.สกร.ระดับอำเภอกู่แก้ว พร้อมด้วยนางสาวณัชนันท์พรศรีบุญเรือง ตำแหน่งบรรณารักษ์ เข้าร่วมโครงการประชุมเชิงปฏิบัติการ เพื่อจัดทำแผนการใช้จ่ายงบประมาณ ประจำปี 2568 ไตรมาส 3 4 ณ ห้องประชุมบ้านเชียง ชั้น 2 สำนักงานสกร.ประจำจังหวัดอุดรธานี ในระหว่างวันที่ 19 ถึง 20 พฤษภาคม 2568 นางในประพรวงศาทองอนันต์ ผอ.สกร.ระดับอำเภอกู่แก้ว มอบหมายให้นายอาทิตย์ทวีทรัพย์ ตำแหน่งครู และว่าที่ร้อยตรีจำลองโพน้ำเที่ยง ตำแหน่งครู เข้าร่วมโครงการพัฒนาสื่อการจัดการเรียนรู้ เพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการศึกษา ครั้งที่ 1 ประจำปี 2568 หลักสูตรการศึกษานอกระบบระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช 2551 ณ ห้องประชุมบ้านเชียง ชั้น 2 สำนักงานสกร.ประจำจังหวัดอุดรธานี ในระหว่างวันที่ 20 ถึง 22 พฤษภาคม 2568 นางในประพรวงศาทองอนันต์ ผอ.สกร.ระดับอำเภอกู่แก้ว เข้าร่วมการประชุมชี้แจงแนวทางการดำเนินงาน พัฒนาระบบการประกันคุณภาพภายใน และการนำมาตรฐานการศึกษา ตามที่กระทรวงศึกษาธิการประกาศกำหนดไปใช้ ในการประกันคุณภาพภายในสถานศึกษา สังกัดกรมส่งเสริมการเรียนรู้ กลุ่มเป้าหมายพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ณ โรงแรมโคสะ จังหวัดขอนแก่น ในวันที่ 27 พฤษภาคม 2568 นางในประพรวงศาทองอนันต์ ผอ.สกร.ระดับอำเภอกู่แก้ว มอบหมายให้นายกิติพงษ์โยธบุรี และนางพัฒนันโยธบุรี ตำแหน่งครูสกร เข้าร่วมประชุมเชิงปฏิบัติการ เทียบเคียงรายวิชา สู่ระบบธนาคารหน่วยกิต จังหวัดอุดรธานีครั้งที่ 2 ประจำปีงบประมาณ 2568 ณ มหาวิทยาลัยราชภัฏอุดรธานี
สกร.ระดับอำเภอกู่แก้ว ขอจบการรายงานเพียงเท่านี้ ขอขอบพระคุณค่ะ